อย่างอุ๋งอิ๋งอะที่เขาดังมาเปรี้ยงเนี่ย
ครับ
เราจะมาบอกว่าคนปั้นเก่งอย่างเดียวก็ไม่ได้อ้าวถามว่าเขาสวยสุดไหมไม่ได้สวยสุด
เออ
แต่เมื่อดูแล้วเด็กคนนี้ขนลุก
เอากราบสวัสดีครับ FC คนมักหมอลำสุภูสุขคนนะครับ FC สาวน้อยเพชรบ้านแพง ที่สำคัญขาดบ่ได้นะครับ FC ลาอุ๋งอิ๋งทุกผู้ทุกคนทุกนามนะครับขอบพระคุณทุกๆท่านที่เข้ามาติดตามชมเข้ามาติดตามเบิ่งในช่องของคนมักหมอลำทั้ง3แพลตฟอร์มจังใดก็เป็นกำลังใจให้กันเช็คเช่นเดิมเนาะพี่น้องเนาะมาเข้าเรื่องเข้าเล่าเข้าประเด็นของเฮาครับพี่น้องครับเรื่องนี้ผมตื่นเต้นแฮงนะครับที่ได้ยิน นะครับบรมครูนะครับอย่างเอกชัยศรีวิชัยนะครับพี่น้องครับผู้สร้างนะครับสร้างศิลปินสร้างหนังสร้างหลายๆสิ่งหลายๆอย่างเนาะพี่น้องเนาะอย่างที่เรารู้เราทราบกันดีนะครับ คือเบอร์หนึ่งนะครับของภาคใต้และเบอร์ต้นๆของประเทศไทยนะครับพี่น้องครับที่ได้กล่าวถึงได้พูดถึงอุ๋งอิ๋ง นะครับว่าอุ๋งอิ๋งเนี่ยดังเพราะอะไรนะครับและนี่คือคำพูดของป๋าเอกชัยศรีวิชัยหรือนายหัวเอกนะครับพี่น้องครับไปฟังกันก่อนครับพี่น้องครับ
คือเราจะไปเชื่อว่าอย่างอุ๋งอิ๋งอะ ที่เขาดังมาเปรี้ยงเนี่ย
ครับ
เราจะมาบอกว่าคนปั้นเก่งอย่างเดียวก็ไม่ได้
อ่า
ถ้า
ใช่
ต้นทุนของเขาไม่เก่ง
อ่า
ถูกต้อง
ดังไม่ได้หรอก
ใช่
ถูกต้องต้องประกอบกันไปด้วยกัน
เข้าไปหาในนั้นแล้วหาเสน่ห์ไม่เจอดังไม่ได้หรอก
อืม
ถูก
พอเข้าไปเห็นปั๊บเอาถามว่าเขาสวยสุดไหมไม่ได้สวยสุด
เออ
แต่เมื่อดูแล้วเด็กคนนี้ขนลุก
เด็กเขามีของอยู่ในตัว
เออใช่
แล้ว พอเราเข้าไปดูเนื้อในจริงๆเฮ้ยน่ารัก
ใช่
เฮ้ยเก่ง
ถูก
เฮ้ยเก่งมีความเป็นธรรมชาติมีความเป็นตัวสูงตัวเองสูง
อืม
แล้ว เจ้านี่เขาก็เก่งในการที่เขาเรียกเรียง1 2 3 4นั่นคือเหตุผลที่พี่บอกท็อปว่า
อ่า ครับ
พาเด็กคนนี้มากินข้าวกับพี่หน่อยสิ
นี่
เป็นอย่างไรนะครับพี่น้องครับได้ยินได้ฟังบางส่วนบางตอนนะครับทั้งนี้ทั้งนั้นผมต้องกราบขออนุญาตและขอบพระคุณทางด้านช่องสาวน้อยเพชรบ้านแพงนะครับได้นำคลิปของเพิ่นมาให้พี่ให้น้องให้ FC เราได้เบิ่งได้ฟังไปนำกันอีกจักรอบนึงพี่น้องฟังแล้วมันชื่นใจนะครับฟังแล้วรู้สึกดี สบายใจนะครับซึ่งแตกต่างจากคนก่อนนี้นะครับ ที่หลายผู้หลายคนนะครับได้เอิ้นว่าครูแต่นะครับการวิพากษ์วิจารณ์ นะครับบิดเบือนความจริงนะครับพี่น้องครับ อาจจะบ่ถึกใจไผนะครับคลิปนี้แต่ผมเชื่อว่านะครับ FC เราได้ยินแล้วชื่นใจเช่นเดียวกับแอดมินคนมักหมอลำคนนี้ครับ นี่แหละครับ คนที่เป็นครูเขาจะวิพากษ์วิจารณ์ในเชิงสร้างสรรค์แบบนี้ครับ บ่แม่นทำลาย ทำร้าย เรียกทัวร์แบบนี้บ่โอเคครับพี่น้องครับ เอ้า เป็นจั่งใดนะครับ ผู้ใดมีความรู้สึกจั่งใดลองแสดงความคิดเห็นมาในเชิงสร้างสรรค์ใต้คลิปนะครับพี่น้องครับ คลิปนี้บ่มีอิหยังมากมายไปกว่านี้ครับ มีแต่สิ่งดีๆ มีแต่เรื่องดีๆ อุ๋งอิ๋ง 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 พี่น้องครับ ขอให้สุขภาพร่างกายแข็งแรงร่ำรวยตลอดไปนะครับ ปีใหม่นี้อย่าลืม บ่รู้สิไปไส เข้าดาวน์บ้านอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงพี่น้องครับ บ้านหนองคูนะครับ ได้บุญนำ ได้ความสุขพร้อมพี่น้องครับ รวมถึงนะครับ ไปขึ้นบ้านใหม่อีหล่า ไปเบิ่งบารมีอีหล่าอุ๋งอิ๋งนะครับพี่น้องครับ เอ้า คลิปนี้ฝากไว้ส่ำนี้ครับ สวัสดีครับ